ครับทุกท่านวันนี้ผมจะมารีวิว การทำ ชั้นวางกระถางผักนะครับ ใครที่ชอบปลูกผักในกระถางถ้าวางที่ในดินแล้วมันแบบมันต่ำเกินไป แล้วก็โดนไก่คุ้ยเขี่ยอะไรแบบนี้นะครับ โดนสุนัข ที่เลี้ยงไว้มา เขี่ยกระจุยกระจาย ถ้ามีปัญหาเหมือนผมนะครับ แนะนำวิธีนี้นะครับ ผมใช้ก้อนอิฐที่เหลือจากการสร้างบ้านนะครับ มาเนี่ยครับทำเป็นฐานแบบนี้นะครับ ใช้2ก้อนนะครับ จากนั้น ก็จะ พอใช้อิฐรองแล้วใช่ไหมครับ ผมทำยาวมานะครับ เนี่ยครับ เป็นฐานจะใช้อยู่4ก้อนนะครับ1 2 3 4อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปเอา กระเบื้องเก่านะครับ กระเบื้องเก่าที่รื้อไว้ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ไป เอามาวางอย่างนี้ครับ แล้วก็เอากระถาง ผักของเราวางข้างบนเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ